ผมเกริ่นมาหลายๆครั้งผมเป็นหมอดูพยากรณ์เกี่ยวเรื่องภัยพิบัตินะครับ เห็นไหมครับว่าช่วงที่ผ่านมาตั้งแต่ปีที่แล้ว เรามีความเข้มข้นเรื่องของข่าวต่างๆที่เกี่ยวเรื่องของภัยพิบัติ ไม่ว่าจะเป็นน้ำท่วมแผ่นดินไหว ภูเขาไฟระเบิดสึนามิเราได้ยินข่าวอะไรที่แบบน่าสะพรึงกลัว แล้วเราก็ไม่เคยสนใจมีคนมากมายนะครับ ที่ก็ใช้ชีวิตเป็นปกติ ไม่ได้สนใจอะไร ทำงานกลับบ้านอยู่กับครอบครัวเที่ยวเตร่ หรือว่าอยากจะช้อปปิ้งอยากจะไปไหนมาไหนอยากจะใช้ชีวิตเป็นอิสระก็ทำ จนวันหนึ่งแผ่นดินไหวที่กรุงเทพ ผมว่าคนกรุงเทพ มีจำนวนเยอะนะครับที่ ตอนนี้รู้สึกว่าไม่มั่นใจที่จะอยู่กรุงเทพ แล้วก็มีคำกล่าวหลายๆคนจากนักวิชาการ อิสระหรือว่านักวิชาการของราชการเอง ก็ได้ออกมาเตือนว่าจะเกิดภัยพิบัติครั้งใหญ่แม้กระทั่งที่ประเทศญี่ปุ่น เราก็จะเห็นว่ามีความเสียหายเนาะขนาดแผ่นดินไหวที่ประเทศพม่า แต่ ทำลาย โครงสร้างของตึก หลายๆตึกในกรุงเทพมหานคร ซึ่งอยู่ไกลมากเป็นพันกว่ากิโลเมตร ดูเหมือนไกล แล้วก็ไม่ได้เป็นศูนย์กลางของแผ่นดินไหวด้วย แต่เป็นเพราะว่าเราอยู่บนพื้นที่ที่อยู่ในโคลนตม ดินอ่อนที่มาจากทะเล สะสมมาเป็นพื้นดิน แล้วก็ที่สำคัญ แล้วเราก็ไม่สนใจ ปัญหาน้ำท่วมซ้ำซาก เกือบทุกๆวันเกือบทุกๆเดือนเกือบทุกๆปี น้ำท่วมใหญ่กรุงเทพก็เคยเกิดแล้ว ครั้งนี้แผ่นดินไหวครั้งใหญ่ที่เกิดขึ้นในรอบผมว่าคนอายุ100 ปียังไม่เคยเจอสภาพแผ่นดินไหวที่กรุงเทพ แล้วนี่ก็คือครั้งแรก บางคนบอกว่าแค่ตึกถล่มตึกเดียว ไม่เห็นต้องกังวลเลย แต่โครงสร้างตึกหลายที่เสียหายนะครับ แม้กระทั่งล่าสุดนี้ก็ที่โคราชในโรงเรียนในมหาวิทยาลัย สถานที่บางที่ต้องถูกปิดเพราะว่าโครงสร้าง เสาทุกเสาถูกทำลายแบบรอยเฉือนหมดเลย หลายจังหวัดโดนนะครับ ฉะนั้นอยากจะบอกคุณผู้ชมว่า ถ้าบอกว่ามันไม่เสียหายมันไม่ได้ มันเกิดความเสียหายจนบางคนบอกว่าฝ้าท่อน้ำแตกในห้องน้ำ ในห้องตัวเอง นี่ขนาดไม่ใช่ศูนย์กลางแผ่นดินไหวนะ แล้วถ้ามันเกิดขึ้นอีกล่ะ แล้ววันนี้คนก็หลายคนว่าจะคิดว่าจะไป